สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง White Balance นะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งพบกับผมโซป๊อป White Balance วันนี้ผมจะมาทำการเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการใช้ MacBook Air M1 ในปี 2023 นี้ ยังน่าใช้อยู่ไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์กับการใช้งานตัวนี้ให้ดูกันนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันเลย ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าในปี 2023 นี้ ล่าสุดสดๆร้อนๆ Apple ก็ได้มีการเปิดตัว MacBook Air 15 นิ้วออกมาใหม่กับชิป M2 ใช่ไหมครับ ก็มีการขยายไซส์หน้าจอที่มันใหญ่ขึ้น ตัวเครื่องมีน้ำหนักบางกว่าเดิม รวมไปถึงปรับปรุงประสิทธิภาพลำโพง ในขณะเดียวกัน MacBook Air M1 กับตัวเริ่มต้นก็มีการปรับราคาลงมาด้วย ล่าสุดก็มีขายกันอยู่ประมาณ 28,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ และยิ่งถ้าเกิดคุณไปซื้อเครื่องติดโปรอาจจะได้ส่วนลดเหลือประมาณสัก 22,000 21,000 ซึ่งถ้า บนช็อป iStudio เขาก็จะมีเปิดซื้อพ่วงกับเบอร์ใช่ไหมลดอีก 5,000 6,000 อะไรพวกนี้ก็ว่านไป มันก็ทำให้ราคาของ MacBook Air M1 ตัวเริ่มต้นเนี่ย ก็มีการลดลงมาอีก ถามว่าแล้วปี 2023 เนี่ย มันเหมาะกับใครที่จะใช้งานมากที่สุด เรื่องมันเกิดอยู่ว่าผมอยากจะได้โน้ตบุ๊กใหม่สักเครื่องหนึ่งเล็งมาหลายยี่ห้อในฝั่ง Windows ซึ่งงานของผมเนี่ยก็จะเน้นไปทางเอกสารเป็นหลักเลย ส่วนงานตัดต่ออาจจะมีบ้างประปราย เพราะว่าผมเป็นคนที่ตัดต่อในมือถือไม่ค่อยเป็น เน้นมาตัดในโน้ตบุ๊กดีกว่า ก็เลยเลือกที่จะเอาไว้ตัดต่อได้บ้างนิดหน่อยไม่ได้หนัก ที่ผมซีเรียสมากๆเลยคือตัวเครื่องต้องบางและเบา แล้วก็งานประกอบต้องดี แล้วที่สำคัญต้องไม่เกินงบ 30,000 เยอะไหมครับสเปคที่ผมเลือกไว้ ถือว่าค่อนข้างเรื่องมากกันเลยทีเดียว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็พยายามที่จะไม่มามองทางฝั่ง Apple เลยนะ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้อะไรของ Apple อ่ะ มันน่าจะเป็นอุปสรรค ในความคิดผมตอนแรกนะ ผมไปดูฝั่ง Windows มา ดูทุกวันนั่งดูทั้ง YouTube ทั้งดูตัวจริง แล้วไปเดินดูในห้างดูของจริง ไล่ดูตามแต่ละแบรนด์ มันก็มีทั้งถูกใจ ในขณะเดียวกันก็เสียดายบางรุ่น อย่างเช่น ให้หน้าจอมาดี ให้สเปค CPU มาโอเค แรมโอเค แต่งานประกอบไม่โอเค แล้วก็บางเจ้างานประกอบดี หน้าจอพอรับได้ CPU ดันไม่แรง มันก็เลยแบบขัดใจอ่ะ พอจะไปดูสเปคแรง หน้าจอดี กลายเป็นว่าเครื่องหนา ผมก็ไม่ชอบอีก มันก็เลยแบบ โอ้ย ในฝั่ง Windows อ่ะ มันทำไมมันหายากจังวะ พอไปเจออยู่ตัวหนึ่งเป็นของ HP ผมชอบมาก แรมก็ดี หน้าจอก็ดี CPU ก็ใหม่ และเป็นตัวแรงที่ผมถูกใจด้วย สเปค พกพากำลังดีน้ำหนักเบา แต่ราคารู้สึกตอนนั้นมันอยู่ที่ประมาณ 36,000 มั้ง 35,990 เนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งมันก็เกินงบผมอีกมันก็เลยกลายว่าผมเลยต้องลองเปิดใจไปดูฝั่งทาง Mac ดูบ้างสรุปสุดท้ายมาได้เจ้าตัว MacBook Air M1 ในปี 2020 ใช่ไหม ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นพอไปดูปุ๊บมันสวยมันบาง มันเบา CPU มันแรงอยู่แล้วขึ้นชื่อเลยเรื่อง M1 แล้วก็หน้าจอก็รู้อยู่แล้วสไตล์ Apple หน้าจอเขาสวยอยู่แล้วแล้วก็สีค่อนข้างจะตรงกว่าฝั่ง Windows อันนี้ต้องยอมรับตรงๆแต่มันจะติดปัญหาตรงที่ว่าแรม ที่ให้มาแค่8 กิกกับความจำ256มันเพียงพอไหมซึ่งคำตอบที่ผมได้ก็คือถ้าคุณทำงานเอกสารเนี่ยแรม8เนี่ยมันค่อนข้างเพียงพอต้องบอกแบบนี้ว่า Excel ที่ผมเปิดน่ะ มันก็ระดับหมื่นแถวแต่ถ้าเกิด ใครที่มี Excel เป็นแสนแถวเป็นล้านแถวอะไรพวกนี้ผมยังไม่เคยลองแบบนั้นนะดูว่ามันจะเปิดแล้วมันไหมอะไรไหม แต่ที่ผมใช้งานอยู่เนี่ย Excel เป็นหมื่นแถวผมก็ มีใส่สูตรทำตารางแดชบอร์ดอะไรพวกนี้ ผมมองว่ามันเร็ว มันเร็วเลย มันเร็วแล้วมันค่อนข้างไม่หน่วงเลยใช้งานค่อนข้างโอเคสลับแอปหน้าแอป YouTube เปิดเบราว์เซอร์ คือมันโอเค แต่ถ้าถามว่างานตัดต่อเนี่ย ถ้าคุณจะซื้อมาตัดต่อจ๋าเป็นหลักเนี่ยตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณมากเพราะเนื่องจากแรมมันน้อย อาจจะต้องไปซื้อตัวที่เป็นแรม16ซึ่งแรม16มันก็จะอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับบนหน้าเว็บ Apple ลองไปดูอีกทีนึง ซึ่งตัวนั้นนะผมว่าน่าจะตอบโจทย์มากกว่าถ้าคุณเป็นสายช่างภาพหรือสายตัดต่อวิดีโอเป็นหลักงานเอกสารเป็นรองอันเนี้ย ไปตัวแรม16เลยนะครับ ให้ถ้าเวลาจะซื้อของ Apple ก็แนะนำให้ซื้อ เป็นพวกนั้นแรม16ไปส่วนความจำเนี่ย เราอาจจะไปซื้อ External Hard Disk มาต่อได้อันนี้ไม่ติดเพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องเพิ่มเงินหลายๆพันเพื่อที่ว่าจะได้ความจุเยอะขึ้นเราลงทุนกับ SSD ดีกว่า นะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะใช้งานเอกสารเป็นหลักเนี่ย หรือดูหนังฟังเพลงทั่วไป ผมบอกเลยว่าตัวนี้น่าเล่นมากๆเพราะว่าจากที่ผมใช้มาแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าไม่หงุดหงิดกับมันกับการใช้งานเลยนะครับแล้วข้อดี ที่2ของ Mac ตัวนี้ เราสามารถเปิดฝาปุ๊บหยิบใช้งานได้เลย มันอาจจะเป็นเรื่องเล็ก หรือเรื่องความเคยชินกับคนที่ใช้ Mac มาแล้ว แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามัน เซอร์ไพรส์ เพราะว่าผมใช้ Windows มาตลอดใช่ไหม เราจะชินกับการ ก่อนปิดเครื่องต้อง shutdown เปิดเครื่องมาเปิดฝามาต้องกดปุ่ม Start รอให้เมนู Windows Run อาจจะเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้รันช้าเหมือนแต่ก่อน แต่มันก็ยังต้องรอ พอใช้งานไปนานๆ มันก็จะเริ่มอาจจะช้าขึ้น แต่พอเป็นฝั่ง Mac เนี่ย ด้วยชิปสถาปัตยกรรมแบบใหม่เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องปิดเครื่องเหมือนแต่ก่อน ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเจ๋งอะ่ะ เปิดมาปุ๊บทำงานได้เลยอะ่ะ การที่เราจะหยิบโน้ตบุ๊กมานั่งทำงานอะ่ะ ผมหยิบมาปุ๊บนั่งทำงาน 5 นาที 10 นาที ส่งงานเสร็จ ผมพับหน้าจอได้เลย แล้วไม่ต้องมานั่งกด shutdown หรือกดให้มันโปรแกรมมัน run มันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น มันเลยมีความรู้สึกแบบว่า เฮ้ย มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนที่เพิ่งใช้ Mac แล้วมันก็เป็นเรื่องดีด้วย ที่เหมือนเป็นการเปิดโลก เรื่องต่อมาที่ผมรู้สึกว่า happy กับมันมากๆ ก็คือในเรื่องแบตเตอรี่ ก็บอกตามตรงว่าผมใช้โน้ตบุ๊กเครื่องเก่ามา ผมต้องพกอะแดปเตอร์ไปทุกๆที่ มันก็เลยทำให้ผมมีความรู้สึกว่า ผมอยากได้โน้ตบุ๊กเครื่องใหม่สักเครื่องที่ผมไม่อยากต้องพกอะไรที่มันเยอะแยะลำพังเนี่ยในชีวิตผมก็โทรศัพท์กระเป๋าอะไรพวกนี้มันต้องพกมาอยู่แล้ว แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่คล่องตัว พอมาใช้ MacBook ตัวนี้ มันก็ทำให้ผมรู้สึกแบบว่าเราไม่จำเป็นต้องพกอะแดปเตอร์อะเราใช้งานได้เป็นอาทิตย์เลยนะ ถ้าคุณไม่ได้นั่งทำงานแบบติดต่อกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะถ้าคุณจะทำงาน 5 นาที 10 นาที หรือครึ่งชั่วโมงอะไรพวกนี้ ผมบอกเลยว่าการใช้ macbook Air M1 เนี่ย แบตเตอรี่มันอึดมากๆ ในโน้ตบุ๊กฝั่งราคาที่ 20,000 กลางๆ ถึง 20,000 ปลายๆ ผมคิดว่าตัวนี้แหละ เป็นรุ่นที่ประหยัดแบตมากที่สุด ถ้ามันอาจจะมีรุ่นที่ประหยัดแบตใกล้เคียงหรือมากกว่านี้ก็จริง แต่คุณอาจจะไม่ได้คุณภาพหน้าจอ 2K เหมือนฝั่ง Mac นะ แต่พอมาเป็นของ Apple อ่ะ คุณได้หน้าจอสวย ได้ลำโพงดี แถมที่สำคัญได้แบตอึดมากๆ ทำให้ไม่ต้องมานั่งพก เนี่ย ผมมีแค่กระเป๋าใส่ MacBook ตัวเนี้ยจบละ แล้วมันไม่ได้หนักน้ำหนักอะไรมากมายเลย มันก็เลยเป็นที่มาว่าผม happy กับมัน เรื่องที่ 2 คราวนี้มาต่อในเรื่องที่ 3 นะครับ ถ้าเราใช้มือถือที่เป็น Android อ่ะ มันจะเป็นอุปสรรคอะไรกับ Mac เราไหม ถ้าคุณไม่ได้เป็นสาย Apple จ๋า ผมก็ใช้มือถือ Samsung ที่เป็นระบบ Android แล้วก็ใช้ Mac ในตัวผมอ่ะ ผมไม่ได้รู้สึกแบบว่ามันคืออุปสรรคของเรา เพราะว่าเราก็ไม่ได้ถ่ายรูปแล้วมาโยนลง Mac หรือมาแต่งรูปอย่างที่ผมบอกไป ผมทำงานเอกสารเป็นหลัก แล้วก็อาจจะมีบ้างบางครั้ง ที่ผมจะต้องตัดคลิปเล็กๆน้อยๆ แต่ในการตัดคลิปของผม ผมก็อาจจะอัพขึ้นได้ เพราะว่าปัจจุบันอินเทอร์เน็ตมันเร็วอยู่แล้ว 5G มันก็แรงอยู่แล้ว เราก็อัพขึ้นได้แล้วก็เราก็โหลดลงนี้ แค่นั้นเอง มันเลยทำให้แบบมันอาจจะอ้อมหน่อย เสียเวลาก็จริง แต่มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดคุณมี iPhone อีกเครื่องหนึ่งล่ะ คุณอาจจะ AirDrop หากันได้ อันนั้นนะคือข้อดีของคนที่ใช้ Apple ทั้งหมด แต่ถ้าคุณไม่อยากใช้มือถือ iPhone จริงๆ แต่คุณอยากใช้มือถือ Android บอกเลยว่าใช้ Mac ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจก็คือ ผมลองไม่ใช้เมาส์ การใช้เมาส์ของ Apple ไม่ได้จำเป็นจริงๆเลย เพราะว่า Touchpad เขาออกแบบลูกเล่นมาดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็น 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว จะเป็นการสลับแอปเข้า ปิดหน้าต่างเปิดอะไรพวกนี้ มันรู้สึกว่า ค่อนข้างไว ไวกับนิ้วเรามากๆ แล้วก็ไวต่อการสัมผัสมากๆ รวมไปถึงเสถียรมากๆ เราสามารถกดปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาตรงไหนก็ได้ในของ touchpad ลากนิ้ว 3 นิ้วเนี่ยคือแบบว่าไม่ต้องแบบเน้นอะว่านี่คือ 3 นิ้ว ว่านี่คือ 2 นิ้ว เราไม่ต้องเน้น เราแค่วางให้มันโดดแล้วเราลาก คือมันไวจริงๆ ยอมรับ อันนี้ Apple ทำออกมาดี แต่ถ้าคุณต้องนั่งทำงานจริงๆ จังๆ 2 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย คุณจะใช้นิ้วมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกต้องไหม เพราะว่าที่ผมลองมาเนี่ย แม่งเจ็บนิ้ว คุณผู้ชม มันเจ็บนิ้วนะ พอใช้ไปนานๆแบบหลายๆ ชั่วโมงต่อๆกันอะมันเจ็บนิ้ว ผมก็เลยต้องสุดท้ายผมก็เลยต้องซื้อเมาส์ แต่ ที่ผมจะใช้งานแบบนั้นอ่ะ มันก็ส่วนน้อย เพราะว่าบางทีผมทำงานที่ผมทำหลายชั่วโมงจะจัดเนี่ย พอผมทำเสร็จ งานต่อๆมันก็คือเป็นงานที่แบบ 5 นาที 10 นาทีหรือ 20 นาทีก็เสร็จอะไรเงี้ย มันไม่ได้ใช้ นานขนาดนั้น มันก็เลยกลายว่า เมาส์ผมก็แทบเอามาเป็นส่วนประกอบในเวลาที่ผมทำงานหนักๆแค่นั้นเอง ก็เลยต้องบอกแบบนี้ว่าอันนี้ happy กับการใช้งาน ตัว touchpad ของ MacBook นะครับ เรื่องต่อมาถ้าคุณดู 3 หัวข้อไปแล้ว แล้วคุณคิดว่าคุณตัดสินใจได้แล้ว ว่าจะซื้อ MacBook เนี่ย ผมบอกแบบนี้ว่าคุณลองดูข้อเสียของมันก่อน ถ้าคุณไม่เคยใช้ Mac มาก่อน แล้วคุณจะมาใช้ แล้วคุณดูคลิปผมแล้วมาเชื่อผมเนี่ย ลองดูข้อเสียของมันก่อนว่ารับได้ไหม ถ้าเราเป็นคนที่เปิด หลายๆหน้าต่างพร้อมๆกัน เบราว์เซอร์ ท่องเว็บ Line YouTube ทำงาน หรือจะ Facebook อะไรแบบนี้ การใช้งานแบบนั้นอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากกับ MacBook นะครับ เพราะเนื่องจากว่า ถ้าเป็น ฝั่ง Windows เราอาจจะแบ่ง โซนได้ใช่ไหมใน Windows 11 เราอาจจะแบ่งหน้าต่างเป็น 4 หน้าจอพร้อมกัน หรือเป็น 2 หน้าจอ 3 หน้าจอพร้อมกันได้ แต่พอมาเป็นฝั่ง Mac เนี่ย มันเปิดได้สูงสุดคือ 2 หน้าจอที่เป็นแบ่งครึ่งตรงกลาง ซ้ายกับขวา มันยังไม่สามารถเอาหน้าจอที่ 3 มาขึ้นมาลอยเป็น pop-up ตรงกลางได้ หรือถ้าเกิดมันได้นะ คอมเมนต์บอกผมหน่อย เพราะว่าผมลองแล้ว มันไม่ได้จริงๆ นะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เมื่อไหร่ที่เราเปิดหน้าจอใหญ่เต็มเนี่ย แล้ว การที่เราจะเปิดหน้าจอซ้อนขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะยุ่งยากนิดนึง เราอาจจะต้องสไลด์ ไปหน้าอื่น หรือสไลด์ 2-3 หน้า เพื่อที่ว่าจะไปดูหน้านั้นอะไรอย่างนี้ อันนี้อาจจะเป็นปัญหาเล็กน้อยสำหรับคนที่ขี้หงุดหงิด ก็ลองดูว่าคุณรับกับมันได้ไหมนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆกับการใช้ MacBook คือ ผมมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่ผมเปิดหน้าต่างแล้วเราจะปิด มันเหมือนเราต้อง เอาเมาส์ไปลากหัวข้อพับหน้าจอลงถึงจะปิดแบบนั้นได้ ถ้าเป็นฝั่ง Windows เราอาจจะกด Alternate Tab ใช่ไหมสลับหน้าได้เลย แต่นี่คือมันต้องลากปิดแบบนั้นมีบ้างนะที่หงุดหงิด แต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมาย ถ้า มันไม่ได้แบบรู้ว่าระบบมันเป็นออกแบบมาเป็นแบบเนี้ย เราอาจจะแบบไม่ได้หงุดหงิดกับมันมาก ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องพวกนั้น แล้วคุณบอกว่าจะทำงานเอกสารเหมือนกันเนี่ย ผมเชียร์เลย ตัวเนี้ยคุณเอาไปแล้วคุณ happy มากๆ คือไม่ว่าจะพกพาประเดี๋ยวประดาว ใช้งานประเดี๋ยวประดาว มันไว เปิดมาทำงานได้ ทำเสร็จพับปิด ไม่ต้องมานั่งปิดเครื่อง shutdown ให้มันเสียเวลา แต่ถ้าเกิดคุณจะเน้นไปทางสายช่างภาพหรือตัดต่อเนี่ย ถามว่าตัวเนี้ยถ้าแรม8ผมก็ยังไม่ค่อยเชียร์ เพราะว่าที่ผมลองใช้งานทั่วไปเนี่ย เปิด Excel พอเป็น Excel หนักๆเข้าหน่อย เปิด YouTube ไปด้วย นั่งฟังเพลงในขณะทำงาน แล้วก็มีล็อกอินไลน์ค้างเอาไว้ แรมมันก็กินไปประมาณ6กิกกว่าๆแล้ว บางครั้งกินไปถึง7ด้วย ซึ่งมันก็มีโอกาสได้ถ้าเกิดคุณไปแต่งรูปหนักๆ โหลดรูปมาทีเป็นพันใช่ไหมพวกกลุ่มช่างภาพอะ แรม8กิกอาจจะไม่พอ คุณอาจจะต้องเพิ่มแรมเป็นแรม16 เพื่อที่ว่าให้มันรองรับต่อการใช้งานด้วย ถามว่าถ้าเอาไปแรม8ไปได้ไหม ถ้าคุณไม่ได้ถ่ายรูปแบบเป็นช่างภาพหนักๆ ถ่ายรูปเล่น มีกล้องตัวหนึ่งถ่ายรูปเล่นกับแฟน อะไรอย่างเงี้ย แรม8เหลือ ผมบอกเลยว่าพอแน่นอน แต่ถ้าเกิดคุณเป็นรับงานถ่ายรูปจริงๆจังๆ ยังไงก็แรม16 ถ้าคุณจะใช้ระยะยาวนะ ผมมองแบบนี้ แต่ถ้าเกิดอยากได้ Mac แต่ไม่อยากให้ราคามันแรงมาก ก็แนะนำเป็นดู Mac mini ไปก็ได้ ใช้เป็นตั้งโต๊ะเอา แล้วก็ เพิ่มแรมเอา ซึ่งราคามันก็จะประหยัดลงไปอีก เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้พกพาไปไหนมาไหนแค่นั้นเอง ก็ลองไปดูนะครับว่า ที่ผมเล่ามาเนี่ย คุณรู้สึกโอเคกับมันไหม ในส่วนของ ประสบการณ์ที่ผมใช้มารวมๆเดือนหนึ่งผมก็ค่อนข้าง happy กับมันมากอ๋อต้องบอกแบบนี้ก่อนนะ ก่อนจะจบคลิป ถ้าคุณเน้นเล่นเกมด้วย ผมก็อาจจะไม่เชียร์ เพราะว่า Apple ก็ไม่ใช่เป็นสายเล่นเกมบน PC ตั้งโต๊ะของเขาหรือบนโน้ตบุ๊กของเขาอะไรพวกนี้ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าคุณเอาไปทำงานจริงๆ ตัวนี้ตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดคุณทำงานด้วยเล่นเกมด้วยก็ Windows เลยครับ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง ก็ลองดูนะครับว่า คลิปนี้จะได้ให้ประโยชน์กับ คุณผู้ชมมากน้อยแค่ไหน ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วก็หวังว่า คลิปนี้จะได้คำตอบใครหลายๆคนสำหรับคนที่กำลังจะซื้อ โน้ตบุ๊กเครื่องใหม่นะครับ ส่วนใครที่ซื้อยี่ห้ออะไรแบบไหนไปแล้ว คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยว่าคุณใช้แล้วคุณชอบอะไรในโน้ตบุ๊กของคุณบ้าง แล้วคุณไม่ชอบอะไรในโน้ตบุ๊กของคุณบ้าง จะได้มาเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ก็ เหมือนเดิม ใครที่ดูจบอยากจะสนับสนุนช่อง อย่าลืมกดระบบสมาชิกกันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าช่องของเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ส่วนใครที่มีแกดเจิตอะไรที่อยากจะมาอวดหรืออยากจะให้ผมมารีวิวก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ต้องโทรมาถามนะ ชอบมีโทรมาถามนู่นนี่นั่น อันนั้นบอกเลยว่าเป็นอีกคนนึงรับสายไม่ใช่ผม อย่าโทรไปถามเขา โทรมาติดต่อเรื่องงานกับเขาได้ แต่อย่าโทรมาถามนู่นนี่นั่น ผมบอกแบบนี้ คนหลายหลายคนจะชอบโทรมานึกว่าเป็นผมรับแล้วมาถามข้อมูลไม่ใช่ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แค่นี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ